เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำ ห้องเรียนที่สี่ หรือชมรเชียงใหม่ค่ะ ไปพบกับข่าวดีๆ ประจำสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะ
ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ทีมงานเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษ สาขาเชียงใหม่ หรือคกร ได้เดินทางไปที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อตรวจเยี่ยมเกษตรกรที่ทำกสิกรรมไร้สารพิษ และมาหาแหล่งผลิตบุกกันค่ะ เรามากันที่บ้านของพี่อาฟง แซ่เย้า อยู่ที่บ้านใหม่หัวฝาย ซึ่งทำบุกมา สิบสอง ปีแล้วค่ะ โดยจะนำไปจำหน่ายที่ชมรเชียงใหม่ สั่งพิเศษ ปรุงรสด้วยเกลือ และไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
เออให้ดูว่า ส้มนี่มันชอบเนินเขาอะ
จากนั้นทีมงานก็มาตรวจเยี่ยมสวนส้มไร้สารพิษของลุงเยา ที่ทำส้มไร้สารพิษจำนวน สามสิบ ไร่ หันมาปลูกแบบออร์แกนิกไร้สารพิษมา สาม ปีแล้วค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้หันมาทำแบบไร้สารพิษ เพราะทิ้งสวนส้มไปชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เมื่อจบการชุมนุมแล้ว สวนส้มก็ขาดการดูแล และไม่มีเงินทุนที่จะฟื้นฟูด้วยการใช้ปุ๋ยเคมี เพราะว่าใช้ต้นทุนสูงค่ะ ลุงยาวจึงพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนจากส้มเคมีเป็นส้มอินทรีย์ ซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่า โดยการใช้ฮอร์โมนที่หมักจากนมและไข่ ปลูกต้นกาแฟแซม เพื่อให้กลิ่นของคาเฟอีนช่วยไล่แมลงค่ะ
หมักชีวภาพ
อืม
พวกใบไม้ใบตอก
พ่อคิดว่า
แล้วก็เราก็เอาเปลือกถั่วอะไรไง เปลือกถั่วแดงน่ะ ใส่โคนมัน
อือหือ
เป็นไงคะน้องนาย
หวาน
เป็นยังไงคะ
หวาน
เปลือกบางแกะง่าย
อันนี้เบอร์สามใช่ไหมคะลุง
เปลือกบางแกะง่าย
เบอร์สาม
เหลือให้ตากล้องด้วยนะ
ใยก็เยอะ
เบอร์สามก็รสชาติดีไม่แพ้กัน
หลังจากนั้นในเช้าของวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มกราคม ทีมงานได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรอินทรีย์ต่อค่ะ ที่ตำบลแม่สาบ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีคุณยุทธนาและภรรยา พาไปทำความรู้จักกับกลุ่มเกษตรกร ที่เริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิต จากเกษตรเคมี หันมาทำเกษตรอินทรีย์ มีด้วยกัน หก รายค่ะ ทั้งเกษตรกรที่ปลูกมันเทศ หอม กระเทียมไร้สารพิษ และผักไร้สารพิษค่ะ
ถ้าเราใช้สารเคมีเราพ่นไปเกิดถึงลูกถึงหลานเราไปกินไปบริโภคเนี่ย เหมือนกับเราฆ่าลูกฆ่าหลานเราฆ่าเจ้าบ้านเหมือนกัน ก็ทำบาปให้ตัวเองเนี่ยกะเนี่ยป้อเปิ้นก็เลยบ่อยากจะพ่นยาปล่อยมันได้เท่าใดก็เอาแต่อันน่ะถึงเปิ้นจะได้วันหนึ่งเป็นร้อยสองร้อยกิโลเราได้ซาวสามสิบกิโลเราก็พอใจละใช้สารเคมีหนักก็ทำร่างกายเราก็มีกระโรคภัยเข้าเจ็บเข้ามาเบียดเบียนเนี่ยค่ะ
ในวันพฤหัสบดีที่ ห้า กุมภาพันธ์ ที่ชมรเชียงใหม่ มีการประชุมประจำเดือนค่ะ มีท่านอาจารย์หนึ่ง สมณะบินบน ถิรจิตโต เป็นประธานการประชุม
ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ แต่การที่เราถือสาคนอื่นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่กว่า เรื่องเรื่องเสียหายมากกว่า แต่ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นเรื่องธรรมดา มีงานไหนที่ไม่เคยไม่ต่อให้งานลงตัวที่มาไปดูว่าลงตัวลงตัวมันก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดทั้งสิ้น ใช่ไหมแต่ข้อบกพร่องผิดพลาดมันทำให้เราเกิดการพัฒนา มันกลับเป็นผลดี
และมีการเลือกตั้งผู้ประสานงานคนใหม่ เนื่องจากหมดวาระของผลช.หรือผู้รับใช้ คือคุณพุทธพิมไพ ชวนนทกิจ จึงมีการเลือกตั้งใหม่ โดยเปลี่ยนคำเรียกจากผู้รับใช้เป็นผู้ประสานงานค่ะ ผู้ที่ได้รับเลือกคือคุณนายปังฝัน ธรรมชอบ อายุ สามสิบ ปี
ก็รู้สึกว่ารู้สึกสบายใจอยู่ค่ะค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าได้ทีมงานดีล้วนเป็นที่ชื่นชมไม่เบา แม้งานจะหนักก็เอาหัวใจของเราแสนเบาสบาย นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ แสนเบาสบายค่ะ เพราะว่าทีมงานดีค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าการที่เรามารับหน้าที่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้สึกลำบากใจเลยแม้แต่น้อยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าทีมงานดีค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ๆทุกคนเนี่ยค่ะ ล้วนแล้วแต่ทำหน้าที่ของตนเอง แล้วก็ช่วยกันทั้งหมดเลยค่ะ แต่สมมุติหรือว่าตำแหน่งตรงนี้นะคะ เราก็รับไว้ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ทีมงานดีจะช่วยให้งานสำเร็จทุกเรื่องค่ะ ค่ะ หนูก็สบายใจค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ มาเป็นผู้ประสานงานร่วมกันค่ะ มาเป็นผู้เสียสละร่วมกันค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
เราก็จะมีผู้ประสานงานใน <laughs> อ่า ได้เลือกไปแล้วนะผู้ประสานงานในนะ ไม่เอางานนอกนะงานในนี่ก็คืองานทางวิญญาณนะ แต่ที่จริงก็คือผู้ประสานงานในความฝันนั่นเอง คือผู้ประสานในความฝันก็คือผู้ประสานงานในในความฝันนะ มันจะมีจริงหรือเปล่านะ จริงไม่จริงต้องดูที่นามสกุลของเขา อ่ามันต้องทำชอบนะ แม้ไม่ชอบทำก็ตาม <laughs> แต่ว่าถ้าทำชอบแล้วเนี่ยดำริชอบมันมักมีองค์แปดนะเนี่ย ตั้งแต่คิดชอบดำริเห็นชอบดำริชอบจนถึง สมาธิก็ชอบ นั่นก็คือสิ่งที่ อาตมาว่า เมื่อเราปฏิบัติธรรมะเนี่ยเราไม่ถือสากันเนี่ยไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างดีทั้งสิ้น และมันจะเป็นตัวเป็นการลงตัวโดยทันที เพราะว่าเมื่อเราปฏิบัติธรรมจริงธรรมะย่อมรักษาเรา
จบการรายงานข่าวจากภูผาฟ้าน้ำ roybaimai muneewech และทีมข่าวอาสาสมัครศูนย์บาท รายงานค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ